ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องทางต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะกามื้อนี้บ่าวแอก็ อยู่ที่บ้านปะกล้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้มาอัปเดต เฮือนของไอ้ไอ้สงและไอ้ทองและน้องตองเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ กามื้อนี้ก็บ่าวแอก็มาเห็นก็ตกใจหลายพ่อแม่พี่น้องเลยหันกล้องมาเบิ่งแหน่ หลังหลังจากเฮาได้เอ่อ ซื้อข้าวซื้อของลงทุนให้เพิ่นเนาะให้เพิ่นขายเครื่องขายหยังบ่ให้พี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ตกใจเรือเรือขนมถุงหนึง <laughs> แล้วก็หมกเพชร หมกเพชรแล้วก็ แป้งนัวเนาะ เดี๋ยวเฮาไปไปสอบถามเพิ่นเนาะพี่น้องนะไป เดี๋ยวขึ้นเฮือนกัน ว่ามันมันมันเกิดสาเหตุหยังขึ้นบ่พี่น้องเอ้ยไป ไปไอ้ครับไปพุ่นตัน ขออนุญาตนะ ยับเข้ามาเลยนะยับเข้ามาสินั่งนั่งใกล้ๆกันนะ
เออ โอ้ยตกใจวามรถ
ยับเข้ามายับมาให้จังนะ
อ๋อบ่เห็นครับ
เป็นยังไงเจ้ามือเนี่ย
ก็ คือไปที่แล้วนี่ลูกมันนี่ก็
รูปบอลเนี่ย
โดย บอกความจริงเลยได้
เออ
เพราะว่ามันค้าขายก็ ลูกก็โอ้ยกินมื้อละสิบมื้อละสิบยังบ่ถอยอยู่
กินหลายกว่าป่ะ
โดย
อืมโอ้มันคือไก่จัง
หมูชื่อยำได้จกกินยำนั้น
โอ้กินบ่หลายแต่ว่ามันเห็นคนเด็กน้อยกินมันกิน
เออ เบิ่งยับยับก็หากันนะมันคือห่างกันเหมือนอยู่ห่างกันแท้นะ เออโอเค แต่ก็พอได้ทุนได้หยังอยู่บ่
ได้
ได้อยู่เนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ไปซื้อของมาเพิ่มบ่
โดย โดยโดยโดย
เลย
อืมกับ พยายามประคับประคองกันเด้อ
ชื่อก็เอารถจักรไปชื่อเฮ้ยมันเป็นไปบ่ได้
มันบ่ได้เนาะบัดรถพ่อปู่ได้เป็นได้ซะ
รถพ่อปู่ก็อยู่หน้า
อยู่นาเนาะอืม
เพิ่นเฮ็ดทานอยู่
ไม่คุณมาทำอะไรครับ
เฮ็ดทาน ก็ไปยืมนำเพิ่นบ่ได้บ่จักมื้อจักใด
ได้อยู่ดอกแต่ว่ามันเขาเฮ็ดทานขายทาน
เฮ็ดทานบ่
ขายหยัง
อืม อืม น้องตองคือบ่ขึ้นมาน้องตอง อาบน้ำบ่ เออสิอาบน้ำติ พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนี่ย
โดยโดยโดย
กินแล้วเนาะอืมโอ้มาเห็นมื้อนี้ตกใจแฮงเลยเนาะ
โดย
บ่ได้ไปซื้อตกใจแล้ว
บ่ได้ไปซื้อเนาะ
เลย
อืม ขาย ได้จักมื้อแล้วบ่มันหมดนี่เนาะมาม่ามาม่าก็ได้ขายดีอยู่บ่
มาม่าก็แต่พุ่นอ้ายอ้ายมาให้พุ่น
อืมแต่ มันก็บ่
ยัง
บ่ค่อยมีคนกินปานใดบ่พวกมาม่าหยัง
โดย
ก็หลักๆพวกก็เป็นยาสูบเนาะยาสูบแล้วก็ขนมเนาะ
โดยยากาเพชร
กาเพชรเนาะที่ว่าหลักๆที่ว่าได้ชื่อได้หยังเนาะ
โดย
ครับเป็นได้เรื่องสำมะโนครัวเฮา
ลุงไว้สมนุก็ยัง
กับ ยังแล่นแล่งเรื่องอยู่บ่
แล่นอยู่
เออพ่อบ้านแล่นให้แล้ววะเนาะ
โดยโดยโดยพระบาทแล่นให้เอง
ไปขั้นตอนเฮาใช้ไปฮอดไสแล้วขั้นตอนมันนะ
ถือว่า ฮะ
ขั้นตอนมันไปฮอดไสแล้วแบบเพิ่นเอกสารหยังเตรียมพร้อมอิหยังแล้วบ่
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เลยยังแต่ว่าถ่ายรูป
ถ่ายรูปอย่างเดียวเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นมีแต่เพิ่นว่าถ่ายเอาในเฮือนแล้วไปพุ่นเอาโทรศัพท์ถ่ายเอาแล้ว
อืม
แต่ว่าแตะคอยพัดไปหมดพัดมันบ่มีรถไปเด้
อืมมันต้องไปทีละคนบ่หรือจั่งใด
บ่เอาถ่ายถ่าย
อ๋อเพิ่นถ่ายเพิ่นถ่ายเอารูปไปซื่อ
โดยเพิ่น ถ่ายเอารูปไปเลย
เออถ่ายรูปไปเลยเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเนาะอันเพิ่นรับประกันแล้วเด้
อืม
ซั่นซะเพิ่นเป็นผู้บอกผู้บาทเพิ่นรับประกัน
ก็ยังดียังดีเพิ่นเฮ็ดไป
กับผู้ใหญ่อยู่พุ่น
ตั้งแต่เฮ็ดได้จักมื้อแล้วเฮ็ดนะ
สองมือ
สองมื้อหนึ่งบ่
สองมื้อสามมื้อแต่พัดดอก
เออ
ห้าวันพุ่นแหละอันเพิ่นว่าค่าเวียกแล้วก็
อย่าเนาะ
บ่เห็นเพิ่นมาถ่ายรูป
อืม
เพิ่นว่าบ่ยากดอกว่า
อืม บัดนี้เงินทุนเงินหมุนนี่ก็หมุนหมุนทันอยู่บ่นี่ หรือว่ามีเงินหมุนอยู่บ่ที่ว่าทุนสำรองอิหยังเฮาที่ว่าข้อยได้ฝากไว้ให้เนาะ
เออ
ก็ยังเหลืออยู่ประมาณจักแสนน่ะ
สามแสน
สามแสนบ่ คือว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ห้าแสนบ่ตอนตอนแรกๆบ่
เออเรือห้าแสนกับพาเต้นก็เปลี่ยนอีกสองเทื่อเลยเด้
โดยที่แรกๆก็ห้าแสนห้าแสน
เออ ไปเปลี่ยนไปหยังบ่
เออ
เลย
ไปเปลี่ยนแล้วก็เอาใช้ซื้อขนมแน่
แล้วคืนกันก็ผมเปลี่ยนอีกซื้อก็เปลี่ยนอีกได้สิบพุ่น
แล้วไปใช้ดองใช้แดงเขาแน่ นั่นนะ จกไปใช้ดองใช้หยัง
ในในกระเป๋าเด้จ้ะมีมีหลายบ่น่ะ
ในกระเป๋าแสน
แสน
เฉพาะขายขายมื้อนี้บ่
แสนสิบโดย
เออมันมัน สำหรับข้อยเบิ่งนะมันเข้ามื้อละแสนบ่
บางเทื่อเข้าบางเทื่อบ่เข้าได้
เออเป็นบางมื้อเนาะ
โดย
คิดว่าบางมื้อก็มันก็ยังดีอยู่นะว่ามันมันเข้ารายได้มันยังเข้าว่าบ้าน
บางมันมันเข้าหันมันเข้าในขนมนี่
เข้าในขนมเนาะ
ขนมนี่เพิ่นไปซื้อวานนี่
อืม
คือ
สามถุงเพิ่นเอามา
อืม
สามถุงซื้อในตะแล้วนี่
อืมโอ้ยถ้าไปซื้ออยู่ร้านบัดนี้เรา เรามาขายมันบ่ได้กำไรเพราะว่ามันเขาก็มันเป็นร้านย่อยอยู่แล้วอะนะ
บ่หันอันคือเก่าหั่นน่ะ
บ่
อยู่พุ่นก็สาวพัน
คือกันบ่ราคาคือกันบ่เออ
สิบเจ็ดสิบแปดคือกันโดย เพราะว่าคนในบ้านก็ซื้อนะหัน
อืมซื้อในทางทางออกนะอืม
หันเวียดอันเด้
ถ้าว่าย้านว่าเขาขายส่งขายหยังบัดนี้หั้นนะ มันมันก็สิอันนั้นนะ
ไป บ่
เราเมื่อในของนั้นติดกับไอเจงตอนกันดิ
อืม
ดอก
ของนั้นติดอะไรโทรศัพท์ โทรศัพท์ปอกโทรศัพท์ ก็โทรศัพท์มันแค่มาเจอมัน
ขนมเต็ด
อิหยังนะ
ขนมเต็ด
ไอซื้อตอนนั้นซื้อที่ไหน
ขนมติดที่ว่าอ้ายซื้อหั่นเด้ซื้อมาหั่นซื้ออยู่ไส
เป็นติดใส่โทรศัพท์ เขาถามเลยเลยพอบอกกัน
ขนม
ขนมหยังนะ
ขนมติด กบโทรศัพท์แบบว่าสติกเกอร์สติกเกอร์หั่นน่ะ
จัก
ขนมขนมมันน่ะ
บ่รู้จักคือกันนะมันมีถุงถุงมันบ่เขา
เออมันมีธงแต่ว่าธงมันสีเหลืองๆ
แม่นแหละแม่นแหละ
สีเหลืองๆ
ไอซื้อตอนนั้นน่ะเด้
ไอ้อยู่ข้างอันนี้
เออ จักแหล้วข้อยก็จำบ่ได้นะมันเป็นมันมีอันติดเด็กน้อยบ่
นั่นแหละเขาก็
เออมันมีแต่เล็กน้อยกับขนม
นั่นแหละ
เออเขามักกินบ่
อีกถุงนึง
โดย
เลย
เออ
เขามักกินมักใส่มือ
มักติดใส่โทรศัพท์
เออมักติดมักหยังเนาะ
นะเขา
จักแหล้วข้อยก็บ่ได้นั่นเนาะ
เขาก็ชอกหาบ่เห็นนั่นเด่นไปปิงปองมันนั้นไปซื้อตัวนี้
ใส่นี่ซื้อมาว่า
ว่าขนมติดมันบ่แม่นค่อยว่า
ซื้ออันนั้น โม
แตงโม
เออ
มันบ่แม่นแล้วนี่เนาะ
แม่นแหละ
ไปจั่งใดน้องตองนะ โอ้ยบ่สบายดีเลยเนาะนี่เป็นได้ฝนตกคืนนี่ก็บ่ได้มีห้อยหัวห้อยหยังบ่
มันหัวได้อ่ะ
หัวคือกันนั่นแหละเปียกหมดเลย
หัวบ่
เลยเลย
สินอน
ว้าว
เอาอะไรแล้ว
เอาเลยสิ
เข้าไปมุง
เพิ่นชนอนไปอันนั้นเลย
เข้าไปมุงยังได้คือว่าหัวน่ะ
จักแล้วหัวบนนั้น
คอยประการเครียดเพิ่งเมื่อคืนนี่
บนเขาลบฮะ เพิ่นคอยพัดบ่ได้ฮู้ว่ามันหัวเนาะไปเหยียบเบิ่ง
ใส่ๆเบิ่งดูเบิ่งตัวมันตัวมันลบ มันหัวอยู่ใช่น่ะ ให้เขาให้เขามาเบิ่งให้ใหม่เด้อ
นี่นี่นี่มุงมุงมุงนี่
เออมันมันหัวถึงเบิ่งเด้อขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ
มุงลบ มุงลบนี่แหละนี่เด้อเด้อ
ตัวลบบ่
นี่มุงนี่
มัน
คณะเพิ่นปู
หัวหัวแตะบ่อนเดียวนี่บ่
แม่นแหละ
มันน่าจะเป็นห้อยห้อย คือว่าบ่ได้มีอิหยังวะ
บอนบอนเขาลบนี่แหละ
มันฉีกฉีกในนี่บ่จังนี่
จัก
มันหัวในนี่บ่
แม่นแหละแม่นแหละ
ให้ให้เขามาเบิ่งให้ไหมหรือว่าเจ้าขึ้นเบิ่งก็ได้
อย่าพูดบ่หัวอย่าพูด
คือสิเป็นหัวบ่ได้หัวบ่ฝั่งห้องห้องนั่นนะ
บ่
ธรรมดาเนาะ
เด้อ
เออ
มุงนี่อันนี้คอยคอยบ่เห็นเนาะ
ที่นอนที่นอนเพิ่นเปียกเลยติ
ฉันนอนเพิ่นเปียกเลยไปอันนั้นตากเลย
เออ
โอ้คือว่า
ให้ให้เขามาเบิ่งก็ได้เพราะว่า ซื้อข้าวอันสามเป่านี่แล้วเอ้ยสองเป่านี่บ่เนี่ย
กองเปล่าเลย
เออ กินบ่ได้เปลืองปานใดแล้ววะเนี่ย
ก็ว่าฉัน
ก็ว่าซั่น
เรื่องแล้วว่า
เออ บ่ได้เปลืองปานใด เฮ็ดจังได๋ที่นอนเปียกนี่ สบายดีแน่เด้อ
ไป
ฮะสบายดีสบายดี มาได้ใช้เห็นบ่ขุดขุดอันนั้น ถือเสียมไปมาได้ไส
ขุด
นี่ขนม
ขนน
ได้หลายบ่
บ่
เป็นไดในบ้านนี่ บ่ได้กบได้หยังได้อึ่งได้หยังบ่
ก็มาให้เมียไปได้เครียดนาสามโตหลุด
บ่ เขียนนะสามโต้
<laughs> ไปการเมื่อคืนนี่ได้
โอ้คือว่า นั่นแหละ
เออบ่ยับยับเข้าหากันนะมันคือว่าห่างเหินแท้
ก็เอาเอามัน
เออ อืม
เป็นวันเจอด้วย
โอ้ยอย่าก้มหลายเจ้านะ
น้องตัง
<laughs> ไอ เป็นจังได๋คือมื้อนี้คือว่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่น้องตองอะนะ
ที่แบบว่า
บ่
ตีไหม
โควิดกันแล้วนะน้องปะ
ที่ก็ปะงานเลยเนาะมีปะแพ้เหรอ
แต่ จีปตันก็ได้
ไปเฮ็ดดำเทื่อนำบ่โอ้ยเจ้าจะก้มต่ำหลาย
มาจะคนตรงนี้พูดอะไร
มันโอนเอาไป
<laughs> อย่าก้มต่ำหลายอย่าก้มต่ำหลาย
เราเต็มแต่เราแต่ไอ
อืม ก็โอเคเนาะมื้อนี้ก็ บ่แอก็ได้มาอัปเดตเบิ่งเพิ่นเนาะก็ คือว่าเนาะก็พยายามพากัน พอเขาปิดบ้านนะบ่ช่วงนี้หรือจั่งใด ปิดบ่หรือว่าหม้องอื่นเขาติดติดโควิดบ่หรืออยู่ไส
โดยติดติด
เออ
แถวกลางนี่ก็ติด
ติดบ่
เลยเลย
อืม
เมืองชนช่องสามสี่เป็นสิบผู้คนคุณพระเจ้า
บ่เขาติดโควิดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
นั่นนั่นแหละเขาปิดด่านหมดทั้งนั้น
อืมก็เป็นจั่งใดก็เดี๋ยวติดตามเบิ่งกันสำมะโนครัวเด้อ
เลยเลยเลย
ให้มันได้ให้มันหยังอย่างน้อยก็แบบให้มันครบมาก็ให้มันคือบ้านคือเมืองหมู่หั้นนะแต่ว่าเรื่องค้าขายก็ ให้พากันไปซื้อมาเนาะพากันหมุนเงินให้มันได้เด้อให้น้องตองก็เบิ่งเบิ่งนำเอื้อยหน่อยเด้อเพราะว่า
เรื่องค้าขายนี่
อ่า
เขาก็ว่าฉันอยากเลิกเลย
อยากเลิก
เออ
มันเป็นจั่งใดมัน หมุนแบบ
มันมันบ่ไปบ่มาบ่อนเก่าฮะ
<laughs> บ่ให้บ่นอนก็เออถ้าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะว่าแท้จริงอะมันมันก็ได้ขายอยู่แม่นบ่
เด้อ
ได้ขายอยู่กับพยายามหมุนหมุนหมุนเงินให้มันเป็นหั้นนะถ้าเราหมุนบ่เป็นน่ะคือมีแต่จมลงอย่างเดียวนะ
นั่นแหละ
พวกนี้ก็จมกันเลยแหละอยากตีกันกันนั่นแหละ
อา บ่
ว่าเงินหายทำงานวันเงินหายตอนนั้นสิกอดคอข่อยก็กอดคนดิ้น
ไผผัวนี่บ่
โดยอันนั้นแหละเขาว่าใส่ใส่อายนั่น
อ๋อ
ข่อยอยู่บ่ได้
มันมันบ่แม่นเด้อข้อยข้อยสิเว้านี่มีหยังก็ให้ปรึกษากันแบบเราเป็นครอบครัวเดียวกันให้เราปรึกษากันว่าสิเอาไปได้เฮ้ยว่ามันบ่มีมันหรือว่าทุนเรามันจั่งใดหั้นนะก็ให้ปรึกษากันบ่ให้ทะเลาะเทาะเถียงกันเด้อเพราะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็มันก็เพิ่นก็บ่เห็นดีนำปานใดนะเพราะว่าเรามาค้าขายนำกันก็แบบอยากให้ครอบครัวเจ้าได้ให้เจ้ามีหั้นนะก็
อันนี้ก็ให้ไปนำลูกไปไปหาแล้วผู้บ่าวผู้สาวผู้บ่าวข่อยติงเลยข่อยบ่มีปัญญาปลูก้
บ่ โอ ย <coughs> อย่าอย่าไปคิดไปนั่นอ้ายเอ้ยเพราะว่าเราอยู่นำกันมาถึงขนาดนี้แล้วมันบ่เรื่องนั้นก็ก็อย่าอย่าไปอันนั้นน่ะบ่ไปคิดไปหยังแต่ว่าเรื่องการค้าขายก็ให้หันหน้าคุยกันว่าอย่าให้ทะเลาะเทาะเถียงกันว่ามีหยังว่ามันยังมันยังขาดเหลือส่ำใดเราก็ช่วยกันหมุนเนาะ
อันนั้นเราเขาบอกใส่อาย
เออ
ช่วยกันหมุนเงินตัวนั้นให้มันออกมากออกผลหั้นแหละเราก็หมุนช่วยกันข้อยก็มีแต่ได้แต่แนะนำซื่อๆเดะข้อยก็ได้
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
อันนี้ก็ตอนนั้นไล่คอยเอาเมื่อเราไปจับเมื่อลำบากว่าจะเมื่อรถเออก็บอกคอยทำอายก่อนฉันสิเมื่อเอาสิปันให้พวกเขาขอบสอบหนึ่งน่ะเขาบ่อยู่นำเขาบ่อยู่นำนะ
บ่ เถียงกันบ่
เที่ยงคอยว่าสิอยากตีคอยช่องเกิดเอาแกงอันนั้นกดเบียดสิผัดใส่เฮือนพุ่น
บ่เฮ็ดเฮ็ดอีหลีบ่อ้าย
อืมเขาบอกจริงๆ
เฮ็ดเอาลีเล่นเนี่ยบ่ถือเขาเฮ็ดเด้อ
เออ
เฮ็ดบ่ถือก็บอกที่เนาะเอ้ยเงินไปใส่เนาะ
เมียเมียไปเฮ็ดหยังอะน่ะ
ฮะ
เมียไปเฮ็ดหยังผิดน่ะ
โอ้ยเว้าบ่พังเขาแล้ว
เออเว้าบ่ฟัง
บ่ได้เว้าผู้พังมันเว้าไปเลยไปหาผู้บ่าวเจ้าแล้วนั่นน่ะ
เอาแนวปากตัวเองออกเนาะเว้าเออค่อยเอาขึ้นผู้บ่าวในเฮือนก็มีเพราะที่ของค่อยเพิ่นมีเด้อ
ไปหาลูกกับหาผู้บ่าวเจ้า
เออ
เออแบบนั้นเด้อเจ้าไปเว้าแบบนั้นมันบ่ถือนะ
มีก็คอยเว้า นั่นแหละไปซื้อช่วงก็เลยว่าเออเจ้ามีของผู้บ่าวเจ้าตอนแล้วนั่น
ค่อยถือผีถือหยังได้
อืม
คันที่เครื่องค่อยผิดนี่เฮ็ดไอ้น้องค่อยอึกทึกนี่สิเฮ็ดได้ได้เจ้า
อืมแม่นแหละแม่นแหละ
นั่นแหละเออ
อันนี้คือบ่
ก็เบิ่งเบิ่งกันเบิ่งกันแต่ว่า
นั่นนั่นแหละค่อยว่าหายหั่น
บ่ถือมาอายเว้านั่น
ก็บ่อยากให้ผิดเถียงกันมันมันก็บ่ถูกบ่ต้องปานใดก็มีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากันเอาเนาะ
แม่น เออ
อืม
อันนี้เขาไปอยู่น้ำปันคันสอบหนึ่งจ้ะเขาอยู่นะเขาบ่ได้สงสารเฮือนนะก็จะปลูกใหม่ก็ปลูกใหม่เลยเขาอยู่น้ำ
อืม เฮ็ดได้เงินได้ชาติบัดผิดเถียงกันบ่
ให้เงินในแสนก็ได้
บ่แม่น
คอยว่าเอาให้แต่แสนหนึ่งเขาจ้าพอได้สัก
คันเว้าคันเว้าเชียนอ้ายค่อยค่อยเบิ่งแต่เขาหั่นค่อยเขาจะปะค่อยแล้ว
ยา อันนี้ก็ไล่นี่ซ้ำน้องก็บอกเออเจ้าน้องเจ้าบ่ได้เฮ็ดงานน่ะเจ้าจะไล่นี่ก่อนอันนี้ก็ไล่นี่รอดกูว่าเขาบ่ย่านกูว่าเขาบ่ได้กินข้าวซ้ำพอนั่นกูว่า
อืม อืม
ค่อยจะปะแล้ว
เขาบอกตรงๆนั่นแหละ
อันนั้นละค่อยค่อยจะปะแล้วว่า
บ่ยับก็หากันยับหากันเฮ้ยยับก็หากันเออว่ามันอยู่ไกลกัน
ตตีมีแต่ตี
อืม เอาก็โอเคเนาะมื้อนี้ก็น้องก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อเป็นจังไดก็พากันให้หันหน้าเข้าหากันเด้อคุยกันมีหยังเฮาถ้าเฮาบ่คุยกันเฮาก็บ่ฮู้บ่ฮู้เรื่องเลยบัดนี้นะ
โดย
มีหยังเฮาคุยกันได้เอ้ยฮักแพงกันน่ะดีที่สุดแล้วเนาะก็โอเคเด้อมื้อนี้ก็ค่อยขอตัวกลับก่อนเด้อสบายดีสบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีโอเคโอเค